สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เพชรจะพามารีวิวรถปาเจโร่สปอร์ตนะครับที่เรากำลังจะเตรียมส่งมอบรถในวันนี้อ่าเดี๋ยวดูตัวรถว่าเป็นเช่นไรนะครับหล่อเลยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดล,ลึกๆเพชรจะให้น้องวีนะครับเป็นคนพาไปชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับก็มาดูของแต่งแถมของปาเจโร่สปอร์ตที่มิสูทางไททดาของเราจดหนัจกจดเต็มให้กับตัวคันนี้นะครับมาดูาแรกเลยสเกิร์ตด้านหน้านะครับดูดูดนันเทเข้มมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับไฟ LED ด้านหน้านะครับพอตารถสว่างสดใสแน่นอนยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังจะมาพร้อมตัวสอดกษร์เจโร่สปอร์ตด้านหน้าสีดํานะครับพราดูมรวมของกับสเกิร์ตด้านหน้าแล้วดูเท่เข้มมากยิ่งขึ้นในด้านหลังกันนะครับก็คือยังมีมาพร้อมกับสเกิร์ตด้านหลังและก็ยังมีท่อคู่ให้อีกดูเท่ดูดันมากยิ่งขึ้นยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมาพร้อมกับสไปเดอร์ด้านหลังและรวมทั้งหมดนี้เป็นของแต่งแถมจากทางมิสูธารดาที่จะมอบกับให้คุณลูกค้านะครับ